อะไร
เอสอู ว่ายังเหมือนอยู่นะ
ทำไมได้เอสอูล่ะ
เอสอู เอสอูให้หลานมันร้องไห้
มันไหลมันไหล
มันร้องไห้บัตรเหรอ
มันบัดละแงกละแงกอยู่
ก็เลยได้ทำยังไงนะ
<laughs> ต้องได้ทำให้ทำอู่แล้วก็ไกว มันบอกไกว
ไหนไหนไหนยายปิดอันนี้ก่อน
ปิดก่อน อู่รีไซเคิลเหรอ
อูผู้ใหญ่อูเติบ
แล้วมันเป็นยังไง มันหัก
มันหักทีแรกผู้ใหญ่นอนหักขาด
ขาด
ดัดแปลงให้ หลานนอนบัดนี้นะ
เออ
ไม่หักแน่นอนรับประกันทางหัก
เชือกล่ะ
อ่ะแม่ว่าอยู่กันเอานี่มันก็มืนเอาอะไรวะ
อ่ะสรุปเอาแม่
เอามือเท่ากับจับไว้ที่ก้อน
มันมืนฟัง
อ๋อบ่ต้องเอาสนะนะ
เราไอ้นี่
เออเออเออ
แล้วยังมัดไว้ทางหลังผมเห็นบอก
เพราะเราตัดกันแบบไม่ยาก
มันมาตัดอยู่แต่เก่า แล้วไหน
พี่อยู่พี่
เออ
เอาฟังนั้นยาว
เอาเอามา
เอาสามคนใช่ไหมยังบุพาน
เอามาปงมา
เอา
เอาไปยุภาคผู้
รู้
ไปยุภาคนี้บอกว่าเป็นตัวยุภาคผู้ตัวนั้น
เอาอยู่บ้านไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อยู่บ้านนี้แล้วก็ถือแล้วหันหูไปทางภูทิศตะวันออกหันไปภูทิศตะวันตกได
บอกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มิลินมิลินเลย
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนจ้ะ
มิลินมิลินมิลินเลย
เรียนไปนอนอู่แล้ว
มิลินมิลินมิลินเลยพี่เลี้ยงเจ้าน่ะได้หลายเลยเนาะ มิลินมิลินมิลินเลยมันโหมันสิบ่แปลหาแม่
โอ้
แป๊บแล้ว
แต่บปอแล้ว
ฮะ
แป๊บแล้ว
คุณเจ้าก็ได้เป็นคู่อยู่ไหน
บ่ได้เกี่ยว ลูกนี่สิ
เลย
เบิ่งอย่างให้มันตื้นไหลว่ามึงให้มันต้องวางลงในนี้นะให้มันตื้น
โหบ่งาม
ตื่นแล้วกัน
เออ
เอามองกันมาดูบ้านนี้
เอามาใส่
เฮียเฮีย
หัวจะไม่แปลเหรอเนี่ย
บ่แปลหรอก
ไปก็อย่ามัน
บ่แหละมันบ่งาม
ฉันลงไปก็แปลงเอา
เบิ่งพาไปนะ
เอาไปในห้องนี่แหละโห
เอาอะไรนอนอู่นอน
โหแปลกะแท้
นอนรับแล้วจอดเลย
นอนตะแคงได้อยู่บ่
มันสิแปลงเอามันยังสิพลิกเอาแล้วเราก็พลิกให้
แค่สิเสีย นี่ป้าก็ได้เรื่องมันนี่นะ
อ่ะ
เอา
มันจำ
ตอนนี้เราเป็นอย่างนี้พา
เพื่อนเอา
พ่อไปเบิ่งหนู พาไปแล้วแบบ
เอาขึ้นใหม่เนาะ
มันรู้จริงว่าทำไมได้
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม
มิลินมิลินมิลิน
นี่นี่นี่เลย
โอ้
เลย
โอ้ยนอนโอ้ย
ไม่นินไม่นินเลย คนยังนอนอู่
ป้าจิงมาป้าจิง เด็กนอนอู่แล้วมิลินมิลินเลย มิลินมิลินมิลินเลย
เอามาห้อง
มิลิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คิดว่าใส่
มันออกฟางตัวนี้ได้อยู่บ่มันคือตื่นมันคืออันนั้นแท้
ได้อยู่แล้วว่ามันไม่
เดี๋ยวยังไปเอาไม้ยาวๆมาเด้อ เดี๋ยวนะเบิ่งข้างหลังก่อนเอานอนลงค่ะ
นอนยังไงตะแคงหรือนอนตรง
นอนตรงเอาแล้วยังตะแคงเอา
มันตรงจะก่อน มันสบายดีก่อนนั่ง เอา
มันบ่ฮ้อนบ่เนาะ
นอนอยู่หรอเอานะ เติงตะเติงเติง ตึงตึงตึงอะตะตึงตึง
ว่าทำอะไร
จนหลาน
ทำอะไร
จนหลาน จนเหลน
เออจน
<laughs> ทำอะไรนะ
จนเหลนจนเหลน
จนเหลนเหรอ ยายทำอะไร
เหลนนอนอู่
เอ ยายทดลองว่าจะเอาวิธีไหนกับน้องมิลิน
ใช่ไหมทำไมเหรอ
น้องมิลินเนี่ยร้องไห้เก่งเหลือเกิน
อ๋อไหนดูซิน้องมิลิน
นี่น่ะคุณยายก็อุ้มจน ทีนี้น้องมิลินชอบอย่างนี้
อืม ดูนะ อู่ DIY นะจ๊ะทุกคน เชือกนี่ก็เอามาจากไหนคะ
เชือกนี่ก็เอามาจากที่ร้านนี่แหละ
<laughs> ที่เอาไปส่งของส่งวัสดุก่อสร้างใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าวัสดุก่อสร้างก็ตัดมาแล้วก็ใส่เลย
เออเปนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้เหรอ
เปนี่มันเปผู้ใหญ่
แล้วมันเป็นยังไง
เอามาอย่างกระทันหัน
มันขาดเหรอ
มันไม่ได้ขาดแต่ว่ามันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินแล้วก็ตัดเลยนี่
ตัดทิ้งเลยเหรอ
ตัดทิ้งเลยฉุกเฉิน
โอ้ ฉุกเฉิน นี่นะแล้วก็มีทวดนะ ทวดกี่ปีแล้วทวด
80เลยแหละ
80 เลย
80 เลย เลยไปเท่าไหร่ล่ะ
82 83แหละ
โอ้80เลยแล้ว
<laughs> 80เอาแล้วยายกี่ปีแล้วยายอายุเท่าไหร่
โอ้ยยาย 25ค่ะ
โอ้ยายก็25มิลินล่ะมิลินอายุเท่าไหร่มิลิน ลายตาอยู่ หน้าวิดีโอนะลายตาเอง
เฮ็ด ให้พอนะเป็ดตัดอันนี้มาใหม่
เออมันฉุกเฉินเฮ็ดไปสักก้อน
มันเห็นบอกมันจองลงจองลง
เออไปตัดมาแม่ตัดยาวๆ ลิน
มิลิน
มิลินยิ้มเป็นอะไร
มิลินเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ
มาดูนะทุกคน
ยิ้มก่อน
ขวดนี้นะคะพีเจนขวดนี้จะทำให้มิลินหายร้องไหม
เอาความ เอาความ โอ้วันนี้ใส่ชุดเฉินน่ะ ถุงเท้า
เอาว่ายังไง เป็นอะไรอะเล่ามา
โป๊ะหน่อยโป๊ะ
เป็นอะไรคะ
ถุงเท้า
เออ เออ
มีความถุงเท้า
เออ
ถุงเท้ามีเบรก
เออ เออหมุนหน่อยได้
ฮะ มิลินยิ้ม
เหรอ ตัวนี้